ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเรียกว่า ต่ำห้า ถึงแม้ว่านิ้วก้อยเชื่อมโยงกับดาวพุธ ซึ่งเชื่อกันว่าควบคุมการสื่อสาร สติปัญญาการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยคุณสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร ความสามารถในการปรับตัว รวมถึงอาจประสบกับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้าชุมชน คุณอาจจะอายที่ต้องไปพูดหน้าชั้นเรียน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ คุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระ เช่น นักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องให้ความสามารถในการปรับตัวสูง จากลักษณะนิ้วหัวแม่มือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความรัก ใครที่มารักคุณสบายใจได้เลย แต่คุณเป็นคนประเภทช่างฝันที่มักมีความหลงไหล และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้ง่ายความหลงไหลในความรัก เมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในห้วงความรักกับใครสักคน โลกทั้งโลกของคุณจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงาน หรือทำสิ่งอื่นใดเลยในขณะที่คุณตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนที่คุณรักมาสนใจและเอาใจมากๆ ต้องการการบอกรักคุณกระชิบรักต่อคุณบ่อยๆ และคุณจะถูกพะเนาพะนอเอาใจแบบสุดๆ ในทางตรงกันข้ามความรักอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่ คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้าง ไม่หวาดระแวงระวังกับคนที่คุณรักมากเกินไป เพราะอาจทำให้ความรักต้องจบลงได้ ลักษณะนิ้วมือโดยรวมแล้วคุณเป็นนักวางแผนที่ดี และคุณยังเป็นนักต่อสู้โดยสัญชาตญาณ โดยธรรมชาติแล้วคุณเป็นคนที่ชอบการแข่งขัน มีความทะเยอทะยาน มีความสร้างสรรค์ความกล้าแสดงออก และมีความรู้สึกแสดงออกอย่างชัดเจน รวมถึงคุณเป็นคนใจกว้าง มีใจรักความเป็นอิสระความมั่นใจชอบทำงานหนักทางด้านอารมณ์ คุณดูจะเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย คือใจน้อยบ้าง คุณมักสื่ออารมณ์ออกทางสีหน้าอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่รู้จักบุญคุณคนหากใครยื่นมือมาช่วยเหลือก็จะพยายามตอบแทนกลับไป อาชีพที่เหมาะสมกับลักษณะบุคลิกของคุณคืออาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ความทะเยอทะยานและการแสดงออกเช่นศิลปะบันเทิง ดารานักแสดงนักร้องหรือการเป็นนักเขียนหรือสาขาอาชีพที่ต้องการความเป็นผู้นำและความกล้าแสดงออกอย่างชัดเจน เช่นนักธุรกิจนักการเมือง นอกจากนี้ คุณยังมีความสามารถตามธรรมชาติในด้านการสื่อสาร มีแนวความคิดอย่างมีประสิทธิภาพและการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ดังนั้นคุณยังสามารถทำอาชีพเหล่านี้ได้ดี เช่น การขายนักการตลาดการประชาสัมพันธ์หรือการสอน การทูตนักบวชพิธีกร แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้ วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง